สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาใส่ข่ายนะครับ ลงข่ายไว้แล้วครับ มาคนเดียวตอนลงเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูน่าจะยกให้ดูคร่าวๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บปลาทีหลัง เดี๋ยวยกปลาให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ หมายของเราก็เป็น คลองนี่ครับ หมายของเราก็เป็นคลองชลประทาน ลำปางนะครับ จังหวัดลำปาง ตรงการไฟฟ้าแถวแถวแยกย่าเป้านะครับ คนลำปางจะรู้จักดี วันนี้น้ำมันขึ้นมาหน่อย ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ลองลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ติดตามครับ นี่ครับข่ายที่ผมลงไว้ เป็นมองซิ่งไซส์ห้าเซนกับหกเซนนะครับ นี่นี่เห็นมีชนแล้วครับท่านผู้ชม มีชนหลายตัวครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เป็นปลานิล ปลาอะไรเนี่ยครับ นี่ครับปลาสร้อยใหญ่ ตัวใหญ่นะครับสามตัวติดเลยตรงนี้ เอาแจ๋วแจ๋วครับ วันนี้ น่าจะหมาน นี่ครับ ดูกันต่อไป นี่ครับไซส์สวยเลย ปลานิลเราไซส์สวยเลยครับ นี่ นี่ครับมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นี่ ชนเยอะนะครับ เห็นทุ่นกระตุกเยอะๆเลยข้างหน้านู่นนี่มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ อืม นี่ครับปลานิลนี่ข้างหน้าอีกตัวครับ อู้ตะเพียนใหญ่ นี่ครับปลานิล มากับพี่ตะเพียนใหญ่นี่ครับ นี่ใสสวยเลยตะเพียนเรา นี่ครับปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวย้อนกลับมาเก็บ นี่ครับ นี่ตัวนี้จะวิ่งเข้าป่าครับชนในป่าเลย นี่ครับ ปลานิลนะครับ ตรงไหนกระตุกกระตุกนี่โผล่มาแล้ว ปลานิลครับ อืม วันนี้ก็ดูแล้วส่วนใหญ่น่าจะเป็นปลานิลนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นหางอยู่ เดี๋ยวผมจับให้ดู นี่ดินดิน นี่โอ้ปลาฉลาดก็มีครับ ในคลองชลประทาน นี่ครับท่านผู้ชม ปลาฉลาดมากับปลานิลครับ ฉลาดใสสวยด้วยนี่ครับท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ปลานิล เดี๋ยวเดี๋ยวฉลาดต้องพันไว้ครับเดี๋ยวมันหลุด มัดไว้ครับเดี๋ยวหลุด นี่ครับมัดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเก็บ โอ้โหปลาช่อนครับท่านผู้ชม นี่ปลาช่อน มากับปลาสร้อยใหญ่ครับ ปลาช่อนไซส์สวยด้วยครับตาย เออน่าแปลกใจนะปลาช่อนชนไข่ส่วนใหญ่จะตายนะครับ ทำไมตาย เขาดิ้นจนเหนื่อยหรือเปล่านี่ครับปลาสร้อยไซส์สวยเลยตัวใหญ่ แล้วก็ปลาช่อนใหญ่นี่ครับ โอเคเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเก็บครับพันไว้พันไว้ พันไว้ครับจะได้ไม่หลุดไปไหนนี่พันไว้ เอาได้เยอะแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเก็บก็คงจะเกือบครึ่งถุงแล้วครับ บางช็อตผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูตัวที่ชนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปกัน ดูกันคร่าวๆไว้ก่อนครับ นะครับคนมารอซื้อปลาผมละกลางร่มยืนรอนะครับ เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรดิ้นครับตรงนี้ นี่นี่อ๋อปลานิลครับ นี่ ปลานิลหนึ่งตัว ไปทางไหนแล้ว โอ้ปลาช่อนเยอะเนี่ย จริงเหรอ โอ้ เห็นบน โอ้นี่มันชะโดแล้วมั้ง เดี๋ยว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 น้ำลงอีกหน่อยเดี๋ยวได้ลงเบ็ดแน่คลองเนี้ย นี่ครับ มีคนมาเลาะซื้อปลา บอกว่าปลาช่อนตัวใหญ่มาก แอบแอบอยู่แถวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้น้ำลงเดี๋ยวผมทำคลิปลงเบ็ดให้ดูครับคลองนี้ โอ้โหปลาอะไรนะครับท่านผู้ชม ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนกับปลาอะไรนะครับ นี่ปลาอะไรท่านผู้ชม นี่ครับปลาอะไรครับ ตาย มากับพี่ตะเพียนใหญ่นะครับมาคู่เลย นี่ตัวใหญ่ด้วย ปลาสร้อยเหรอครับ เป็นปลาสร้อยใหญ่ มาคู่กับตะเพียนใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหดินใหญ่เลยดินใหญ่เลย เดี๋ยวเขาย้อนมาเก็บครับ อืมปลาช่อนอีกแล้วครับท่านผู้ชมปลาช่อนชนข่าย โอ้โหปลาช่อนเยอะนะครับนี่ตายอีกแล้วครับ ปลาช่อนตายชนข่าย มันดิ้นแรงเหนื่อยครับตายเลย นี่ตัวใหญ่ด้วยเท่าข้อมือเลยครับ ดูต่อไปครับ อืมปลานิลมาแล้ว นี่ครับปลานิลเรา ขี้ผงมันเยอะนะครับนู่นปลานิลติดนู่นอีกตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมต้อง ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็เดี๋ยวต้องเดินสะบัดขี้ผงแล้วก็เก็บปลาก่อนนะครับ อ๋อไม่ใช่ปลานิลครับเป็นหมอกับใหญ่ เอ้ยขาวๆตรงนู้นปลาอะไรครับ ท่านผู้ชมเห็นหรือยัง นี่นี่ขาวๆเนี่ยครับปลาอะไร โอ้ปลาตะเพียน นี่ครับมากับปลานิล นี่นี่ปลานิลนี่ครับ กับตะเพียน นี่ปลานิลดิ้นอยู่นี่ครับไซส์สวยด้วยตัวนี้ เฮ้ยปลาอะไรดิ้น โอ้ปลานิลไซส์สวยครับนี่ นี่นี่นี่ครับ เอาดิ้นดิ้นแรงดิ้นแรง โอเค เอามาแล้วครับปลานิลนี่ปลานิลผม ดิ้นอยู่นี่ครับ นี่ปลานิลครับ ตรงนู้นปลาอะไรครับผมเห็นปลาดิ้นตรงนี้หนึ่งตัว ปลาอะไรครับท่านผู้ชม อึ๊บโอ้ปลานิลครับปลานิล นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม น้ำขุ่นไปละ นี่ขึ้นมาแล้วครับ ปลานิล ไซส์สวยด้วยตัวนี้นี่ครับ มีอีกไหมมีอีกไหมตรงนี้มันใกล้น้ำไหลนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต เดินเก็บปลาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเก็บ แล้วผมจะมาสรุปอีกทีนึง ตอนเก็บเสร็จนะครับว่า ได้เยอะขนาดไหนแต่ดูแล้วได้เยอะแน่ๆครับวันนี้ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ผมเก็บข่ายเสร็จแล้วนะครับ ได้เยอะนะครับปลาผม นี่ นี่ครับครึ่งถุงเลย เป็น ปลาตะเพียนกับปลานิลนะครับไซส์ใหญ่เลย นะครับไซส์ไข่ห้าเซนหกเซน เยอะครับเยอะ นี่ครับ ปลาช่อนก็มีนะครับผมได้ปลาช่อนสองตัวฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปสนุกๆมาให้ดูอีกนะครับผม สวัสดีครับ